สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ตำนานก็คือตำนานจริงๆครับสำหรับสองสาวไทยที่ได้ไปโลดเล่นในลีกตุรกี ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ เป็นฤดูกาลแรก ซึ่งเราจะย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นมิดลิทีวีก็ถือว่าเป็นช่องหลักในการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับ ขณะนั้นเรายังสามารถรับชมได้ตามปกติครับ แล้วอย่างที่เราเห็นนะครับ ยอดวิวไม่ว่าจะเป็นตอนดูสดหรือว่าหลังจากจบเกมแล้ว พุ่งสนั่นครับ เมื่อทีมซาริเย่ของสองสาวไทยของเราได้ลงแข่งขัน และคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ จนถึงวันนี้สาวไทยสร้างตำนานนะครับ พาทีมซาริเย่มียอดวิวสูงที่สุดในช่องมิดลิทีวีเลยนะครับ ในบรรดาการถ่ายทอดสดลีกตุรกีของทีมต่างๆ ซึ่งตั้งแต่อันดับที่ 1 จนถึงอันดับที่ 6 เลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นคลิปถ่ายทอดสดของช่องมิดลิทีวีที่มียอดคนดูสูงที่สุดเลยนะครับ 6 อันดับแรก มาจนถึงในขณะนี้สุดยอดมากๆเลยครับสาวไทย ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้เขาจะไม่ได้ปล่อยสัญญาณมานะครับ ในช่วงที่ถ่ายทอดสด เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขานะครับ ก็คงจะมีเงื่อนไขในเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างน้อยสาวไทยของเราก็ได้พาทีมซาริเย่สร้างตำนานแล้วจริงๆครับ ให้กับช่องถ่ายทอดสดมิลลิทีวี กับการเป็นคลิปยอดนิยมอันดับ 1 2 3 4 5 6 ในบรรดาคลิปถ่ายทอดสดของลีกตุรกี มาจนถึงวันนี้จริงๆครับ